ไอ้หยา พี่หลินขอโทษข้า ไม่ใช่อย่างที่ท่านคิด หม่อมฉันถูกบีบจนไร้ทางเลือก จริงเพคะ หม่อมฉันเป็นคนบีบบังคับพี่หลินเอง พี่หลินไม่เจตนารีบมาแต่เช้าตรู่ระหว่างนางกับองค์ชายเจาไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยจริงๆ ท่านต้องเชื่อพี่หลินนะเพคะ พี่หลินไม่มีทางทำผิดต่อท่านเป็นแน่ องค์รัชทายาทหม่อมฉันไม่ได้ ว่ากันตามตรรกะปกติหลิงจือจะไม่ยอมทำโจ๊กอย่างแน่นอน บางทีนางอาจจะเพิ่มอะไรบางอย่างลงไปในโจ๊กก็เป็นได้ ข้า องค์รัชทายาทเสด็จมาเช้าตรู่คงไม่ได้ทานอาหารเช้ามาใช่หรือไม่ หม่อมฉันคิดว่าทานอะไรรองท้องสักหน่อยก็น่าจะดีนะ ไม่ได้ องค์รัชทายาททานโจ๊กไหมคะ องค์รัชทายาททานโจ๊กไม่ได้ วาย ในโจ๊กมีอะไรบางอย่างที่คิดไว้จริงๆ ข้ารู้ว่าเจ้าปรุงโจ๊กนี้เป็นพิเศษเพื่อองค์ชายเจ้า ในนั้นก็มีหัวใจของเจ้าอยู่ แต่ว่าองค์รัชทายาทกำลังหิว แต่เจ้ากลับไม่ให้องค์รัชทายาทได้ทานแม้สักคำเดียวเลยหรือ พี่หลิน พี่ก็ทำเกินไปมากนะ ข้ารู้สึกไร้ค่าแทนท่านเสียเหลือเกิน ก็แค่โจ๊กถ้วยเดียวในเมื่อหลินเหลียงหน่วยไม่เต็มใจก็ช่างเถอะ องค์รัชทายาทฟังหม่อมฉันอธิบายก่อนนะพี่คะ ข้าก็ยังมีธุระไปก่อน องค์รัชทายาท เดี๋ยวนะ องค์รัชทายาททานอาหารเช้าก่อนแล้วก็ค่อยไปนะพี่คะ มิเช่นนั้นหม่อมฉันคงเศร้าใจน่าดู ได้ เดี๋ยวเพคะองค์รัชทายาทหม่อมฉันรู้ว่า ก่อนที่องค์รัชทายาทจะทานอาหารใดๆ ต้องมีคนทดสอบพิษในอาหารก่อนทุกครั้ง เช่นนั้นถึงจะมั่นใจได้ว่าในอาหารปลอดภัยไร้สารพิษ ถึงแม้ว่าโจ๊กนี้เป็นฝีมือของพี่หลิน แต่ว่าเราก็ควรให้คนทดสอบก่อนจะดีกว่า เพราะพระองค์เป็นถึงองค์รัชทายาทผู้สูงส่ง ความปลอดภัยขององค์รัชทายาทคือสิ่งสำคัญที่สุดอะไรนะ งั้นให้พี่หลินทดสอบก่อนดีไหม ไม่ ข้าไม่เอา ไม่คิดเลย แม้แต่แค่ช่วยทดสอบอาหารให้องค์รัชทายาท พี่หลินก็ยังไม่เต็มใจทำ นางสารเลวนี่จงใจหว่านความบาดหมาง หากเป็นเช่นนี้ต่อไป องค์รัชทายาทจะเชื่อคำพูดของนางเข้าจริงๆแน่ ข้าจะบอกตรงๆว่าข้าถุยน้ำลายลงไปก็ไม่ได้ ข้าลองเอง ฮ่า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  มันเป็นเรื่องก็เป็นเช่นนี้น่าขำมากเลยจริงๆ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วหลินชิงจือใส่อะไรลงไปในโจ๊กกันแน่เหตุใด นางถึงต่อต้านขนาดนั้น
องครักษ์ลับบอกว่าถุยน้ำลายลงไป
ฮะ แต่
เมื่อครู่เจ้าบอกว่า องค์รัชทายาทต้องการโปรยเสน่ห์ใส่เจ้างั้นหรือ